สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ 99 คืนในป่านะ เมื่อทุกทีเนี่ยที่ผมสร้างไอเทมไม่ได้อะมันคือแผนที่ มันที่มันคือไม้ไม่พอเนี่ย คือผมต้องเอาไปบดตรงนี้ก่อน ทุกทีนี่ผมโง่ไปนะครับทุกคน มาสร้างไอเทมกันเลย วันนี้เอาแผนที่ แผนที่ เอาวางตรงนี้แล้วกัน นี่ได้แล้วครับทุกคน นี่แผนที่ ทุกทีคือผม ลืมเอาไปบดนะครับ มันก็เลยไม่โตโอ้ไม่ใช่ มันก็เลยคราฟไม่ได้ ว้าว วิ่งวิ่งวิ่ง กิน วิ่งของใครอะ งั้นผมขอกินก่อนเลย ได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยว ผมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน คุณลุงต้องการเท้ากระต่ายเหรอครับ ได้เลยจัดไปใบนาวครับคุณลุง ไหนอะเท้ากระต่ายไม่เห็นมีเลยเท้ากระต่าย เอาต้องเอาอาหารตุน โอ้ได้แต่อันเนี้ย แล้วเท้ากระต่ายอะ เดี๋ยวผมขอเขาเป็นเพื่อนก่อนนะครับ เย้ รับแอดไหม เย้ ไปหุย เท้ากระต่ายที่ไหนวะ หุย ให้เหรอเพื่อน เพื่อนให้เหรอ ให้เหรอ เราแค่ถามให้เหรอ เท้ากระต่ายเหรอ งั้นก็เอาขวานดีแล้วกัน ผิวหมาป่า ต่อไปผิวหมาป่านะครับ มาดีมาดีเอมาป่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว ตอนนี้ก็เป็นกระสอบเก่าอยู่นะครับ ไหน ไหนอะผิวหมาป่า เออ กระสอบดี เออ เอานี้ไปย่างก่อนเลยนะครับ ร้านค้า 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 เอาไว้ ตุนเอาไว้เพื่อน ตุนเอาไว้ ร้านค้าเลย ตุนเอาไว้ ตุนเอาไว้ ร้านค้า ร้านค้า ผิวหมาป่าอัลฟา เดี๋ยวผมไปโบะให้เพื่อนก่อนนะครับ หมาป่าอัลฟา กลางคืนกำลังจะมา ขอกลับนะ ตอนนี้ครับก็กำลังกลางคืนอยู่นะ อ่ะ เข้ามาละ มา เฮ้ย ตัวอะไรอีกละ เอา วาย สมน้ำหน้า วายวายวาย อ้าว ไปเรียบร้อย เป็นไรไหมเพื่อน เราตุนมาไว้เพื่อนายคนเดียว กินก่อน เออ อุ๊ย เสียงอะไรอะ อันนี้อะไรอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ๊ย เพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนผมอยู่นี่ Hello เพื่อน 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 เอาไปตกแต่ง เอาดอกไม้ไปตกแต่งดีกว่า อุ้ย กลอน เออ หนึ่งตัว ทุกคน เดี๋ยวผมไปตัดไม้ อ่ะ งั้นเรามาที่นี่กันต่อ มันจะดับแล้ว ไฟจะดับแล้ว รีบทำงานเลยนะครับ รีบทำงาน รีบทำงาน เอ้ย จำได้ว่าตรงนี้มีไฟฉาย เออ หมาป่าดักผมอยู่ ขอโทษนะครับที่หน้าจอมันรวนนะ เป็นเพราะเกมเลย ไม่ใช่เป็นเพราะโปรแกรมผมหรอก เป็นเพราะเกม ดิ ไฟฉายเก่า เอาลงไปให้เพื่อน เอาลงไปให้เพื่อน ไปให้เพื่อน เพื่อน เออ แล้วเราจะเอาลงไปให้เพื่อน เพื่อน เอาไป ไฟฉาย เพื่อน เอาไป ไฟฉายเก่า เย้ เพื่อนไม่เอาเหรอ ไฟฉายอ่ะ เพื่อน โอเค ตอนนี้ก็ดูสถานที่ตั้งมาแล้ว ทำไมเกมรวนล่ะ เฮ้ย หิว หิวเพื่อน หิว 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 กิน เออ เฮ้ย เกมไฟจะดับไหมอะ ตอนนี้เพื่อนไม่เอาไฟฉายเหรือเนี่ย แสง อาจารย์ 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 สวรรค์ลุกเป็นไฟ ฮะ สวรรค์เหรอ เฮ้ย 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 อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ตามไปดีกว่า เอ๊ะ โอ้ ว้าว ว้าวมาก สวรรค์ลุกเป็นไฟ เฮ้ย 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 ต้นไม้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ดวงดาวตกลงมาทั่วแผนที่ เอ๊ะ ผมเจอปราสาทตรงนี้ด้วย โอ้ย เกมมันรวนอะ เกมมันรวน กินก่อน ผมหิวแล้วครับ เก็บอาหารไว้ เก็บอาหารไว้ตุน ไม่ตุนละ กิน เอ๊ะ เอ๊ะ ที่ไหน เอาไปเป็นเชื้อเพลิง หาแครอทกินนะครับ เดินออกมาจากดินสดๆ เลย กลับไปที่แคมป์ไฟได้เลยเพื่อน ทำไมถึงให้กลับล่ะ คุณจะถูกโจมตีในค่ำคืนนี้ เอ๊ะ หวัดดี อะจุบ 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 ว้าย เลือดผมไม่มีแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อน เพื่อน ช่วยด้วย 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 อ้าว เพื่อน เพื่อน อ้า เอ๊ะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ